วิธีการตัดสินของ Race Director แล้วก็สจวตเนี่ยเขาดูจากวิธีการขับขี่ของนักแข่ง 2 คนตลอดทั้งสุดสัปดาห์เลยนะ
อือฮึ
เขาเปรียบเทียบกันอย่างนั้นเลยว่าขับอะไรยังไงบ้าง แล้วเข้าไปแบบนั้นคุณจะต้องยกคันเร่ง แล้วเข้าไปยังไง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย FIA บอกว่าอะไรรู้ไหมครับ FIA บอกว่าจริง
ครับผม
ๆ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์มาอยู่ใน race แล้วไม่ใช่รอบแรก แม็กซ์จะโดน 10 วิด้วยซ้ำแต่พอเป็นรอบแรกเขาก็เลยลดลงมาเหลือ
อืม
5 วินาที
แล้วอย่างที่เขาบอกว่า ถ้าแม็กเนี่ยคืนตำแหน่งให้อาจจะไม่โดนเนี่ยนี่มันเกี่ยวไหมครับ
อ๋อแน่นอนถ้าคืนแล้วไม่โดนอยู่แล้ว
สนับสนุนโดย GPP เมืองไทยประกันภัย ยิ้มได้เมื่อภัยมา สนับสนุนโดย New Honda Giorno Plus
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาก็ต้อนรับทุกท่านนะครับ มาอยู่ด้วยกันกับพวกเรา 2 คน พี่โหน่งชานนท์กับดิดและผมเก่าวิโรจน์พงษ์วงศ์ครับ
ครับผม
กับรายการ
ครับผม
Speed Up ครับ
ก็ F1 สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เจดดาซาอุดิอาระเบีย
โอ้จุดเปลี่ยน 2 จุด
อือฮึ
นะครับ2จุดที่ผมบอกคือในรอบ qualify ครั้งหนึ่ง
ครับผม
การชนของ Lando Norris
อ่าฮะ
ทำให้ grid start นั้นต้องออกตัวจาก grid ที่ 10 แล้วก็
อืม
incident
อ่าฮะ
โค้งแรกของ มักซ์ เวอร์สแตปเพนและก็ออสการ์เปียสตรี
ครับผม อ่าฮะ
ไม่ได้ปะทะกัน แต่ว่า มันเป็นการ force ให้เวอร์สแตปเพนเนี่ยต้องออกไปข้างนอก
ใช่ครับเพราะว่าเราดูแล้ว
นะครับ
เปียสที่ไม่เหลือที่เลยไม่เหลือที่ในสนามเลยเพราะว่ามาชิดข้างขวาหมด
ก็คือเอาง่ายๆมันเริ่มต้นด้วย chicane อ่ะ
อ่าฮะ
การเข้าลายมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ แล้วก็วิธีการตัดสินของ Race Director แล้วก็สจวตเนี่ยเขาดูจากวิธีการขับขี่ของนักแข่ง 2 คนตลอดทั้งสุดสัปดาห์เลยนะ
อือฮึ
เขาเปรียบเทียบกันอย่างนั้นเลยว่าขับอะไรยังไงบ้าง แล้วเข้าไปแบบนั้นคุณจะต้องยกคันเร่ง แล้วเข้าไปยังไง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย FIA บอกว่าอะไรรู้ไหมครับ FIA บอกว่าจริง
ครับผม
ๆ แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์มาอยู่ใน race แล้วไม่ใช่รอบแรก แม็กซ์จะโดน 10 วิด้วยซ้ำแต่พอเป็นรอบแรกเขาก็เลยลดลงมาเหลือ
อืม
5 วินาที
แล้วอย่างที่เขาบอกว่า ถ้าแม็กเนี่ยคืนตำแหน่งให้อาจจะไม่โดนเนี่ยนี่มันเกี่ยวไหมครับ
อ๋อแน่นอนถ้าคืนก็ถ้าคืนแล้วไม่โดนอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นการปล่อยให้คู่แข่งที่อยู่ข้างหน้าคุณน่ะที่เขาแซงคุณไปแล้ว
อื ม ครับ
นะครับคืนตำแหน่งให้เขา
อ่าฮะ
คือการออกไปข้างนอก track แบบนี้เขาจะเรียกว่าการ gain advantage ด้วยพื้นที่ที่อยู่นอกขอบเขต track
อืม
โดย run off area ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ถ้าเกิดตามกฎคือมันไม่ถูกต้อง
แล้วลักษณะนี้ก็คือเป็น ทีมงานตัดสินใจผิดหรือแม็กตัดสินใจผิดที่เลือกที่จะ ไม่คืนตำแหน่งให้ PST
ผมมองว่าอยู่ที่แม็กซ์มากกว่า
อืม
มองอยู่ที่แม็กซ์กับทีมนั่นแหละที่ตัดสินใจร่วมกันนะครับ คือในเหตุการณ์โค้งแรกอ่ะมันมองได้สองแง่สองมุมนะครับ คืออย่างแรกเลยถ้าแม็กซ์ยกคันเร่ง แล้วยอมตามเป็นอันดับ 2 เขาจะไม่ได้เสียแค่คันเดียว
อืม
เพราะเมื่อคุณเข้าไปในลักษณะ racing line แบบนั้นเพื่อเข้า chicane ความเร็วคุณจะเสียแล้วคุณเลี้ยวไม่ได้ เผลอๆจะตกมาอันดับ 4 อันดับ 5 ซึ่งมันจะเป็นงานยากของแม็กซ์
อืม
แล้วความเก๋าของแม็กคือปล่อยเลย เอาเลี้ยวไม่ได้ก็ไม่เลี้ยวไง ก็ออกข้างๆ
ก็ออก
แล้วก็รอดูรอวัดใจสจวตว่าจะเป็นยังไง
อ่าฮะ ครับ
นะครับ แล้ว Piastri เองก็ต้องยอมรับว่าการชิงออกตัวจังหวะนั้นน่ะทำได้ดีกว่าทำให้รถมันเหลื่อมขึ้นไปได้ก่อน
อืม ครับผม
ไปถึงจุดเบรกก่อน
อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นคนถึงจุดเบรกหลังต้องยก
อืม
แต่แม็กตัดสินใจไม่ยกแล้วก็ปล่อยออกไป
ก็เลยออกข้างๆไปเลยไม่มีที่ให้เข้าแทร็ก
ใช่ ใช่ครับ ก็นี่แหละ ใช้คำว่าวัดใจสจวตว่าสจวตจะเอาไง สุดท้ายโดน 5 วิก็ไม่ได้เลวร้ายเกินไป แต่เขาก็บอกว่า
อืม
bloody lovely
<laughs>
<laughs> ก็มีแบบว่าแซวๆนิดนึงอะนะแต่ก็สุดท้ายแล้ว ผลการแข่งขันในสำหรับผมนะ
ครับผม
ไม่ค่อยพลิกผันเท่าไหร่
อืม
นะครับ การแซงกันไม่ค่อยเยอะ แต่ก็มีกลุ่มกลางๆที่แซงกันอยู่ระดับหนึ่ง แลนโดนอริสขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ แต่ที่ดูดีในสนามนี้นะครับ ดีขึ้นมานะครับ ก็คือตัวของชาร์ลเลอแคลร์นี่แหละ
อ่าฮะ
ที่ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ ทางฝั่งของ วิลเลียม
อืม มาแล้วคู่หูวิลเลียม
โมโห นะก็จริงๆเรามองตั้งแต่การ qualify ของอเล็กซานเดอร์อัลบอนที่แบบปล่อย late มาก แล้วก็ให้ออกไปวิ่งใน Q2 แค่แบบ run เดียวตรงนั้นเนี่ยก็เลยทำให้อัลบอนออกสตาร์ทไม่สามารถผ่านเข้าสู่ Q3 ได้
Q3 ได้ใช่
แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาครับนี่ครับก็ สุดท้ายแล้วทีมสามารถพลิกสถานการณ์นะครับ จบการแข่งขันอันดับที่ 8 และ 9 ได้
ครับผม
โดยที่ถึงแม้ว่าจะมีไอแซคฮาร์จาไล่ตามอยู่นะครับ แต่ทีมก็ใช้แผน DRS Train ก็คือ รถไฟ DRS ลากกันไป 2 คน
อ่าฮะ
เพื่อไม่ให้ไอแซคฮาร์จาแซงได้
ครับผม
นี่แหละครับ
นี่ฮะก็สรุปผลนะครับก็เป็นอันดับหนึ่งเป็นออสการ์ปีอัสที่ครับผม
ครับ
อันดับ2แม็กเวอร์สแตปเปนนะครับผม
ครับ
อันดับ3ชาร์ลเลอแคร์อันดับ4โอ้โห แลนโดนอริสครับขึ้นมา
ก็ไต่จาก grid ที่ 10อ่ะ
ครับผม
นั่นหมายความว่ารถสนามเนี้ยรถของแมคลาเรนนั่นคือมีประสิทธิภาพดีที่สุด
ครับ
ถ้าดูจากความเร็วของออสการ์นะครับ
อ่าฮะก็อันดับ 5 เป็นจอร์จรัสเซลครับ
ครับ
กับอันดับ 6 เป็นคิมี่อันโตเนลลี่นะครับผม
ดีต่อเนื่องนะ
ใช่ครับ แต่เหมือน โตโต้วูฟบอกจะไม่พอใจกับฟอร์มของทีม
คือมันยังไม่พอคือเขามองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยสนามนี้นะครับ สนามล่าสุดเนี่ยพวกเขาควรจะได้อยู่ในโพเดียม
ใช่เขาผมไปอ่านแวบๆเหมือนเขาพูดว่าแย่เลยนะ ขนาดจบอันดับ 5 อันดับ 6 แต่อย่างพี่เก่าพูดแหละครับว่า เป้าหมายของเขาคงน่าจะโพเดียม
ใช่
อ้าวไปไหนแล้วล่ะ เมื่อกี้ดีกว่าครับพี่
<laughs> สลับหน้าผลมา
อันนี้มองไม่เห็นครับคนสายตาสั้น
ครับ
<laughs> อันดับ 7 นะครับลูอิสแฮมิลตันครับ
ครับ
อันดับ 8 คาร์ลอสไซครับ อันดับ 9 อเล็กอัลบอน อันดับ 10 ครับ ไอแซคฮัจจานะครับผม ส่วนทางยูกิเราก็กับรถ
ซวย
<laughs>
ก็นั่นแหละ ล้อไปงัดกันกับปีแอร์แกสลีย์ครับก็
ครับผม
จริงๆแล้วถ้าดูจากอันดับสตาร์ทควรจะมีแต้มหรือเผลอๆอาจจะอยู่สัก top 7 top 8ประมาณเนี้ย
อ่ะฮะ
อาจจะสร้างความลำบากให้กับวิลเลียมเหมือนกันแต่ว่า ก็มันคือเกมการแข่งขันครับ
พี่เก่าครับสำหรับ ยูกิ3สนาม
อืม
กับเลียม2สนามเนี่ย
อืม
ตอนนี้ยูกิ3สนาม มันดูยังดูดีกว่าใช่ไหมครับ
ดูดีกว่าดูดีกว่า เริ่มปรับตัวเข้ากับ setup รถแข่งของ Red Bull ที่ ใช้ เวอร์สแตปเพนเป็นแกนหลักได้
อืม
นิดนึงนะครับ
อ่ะฮะ
คือยูกิเองเขาก็ออกมายอมรับว่าไอ้รถคันนี้เนี่ย มันไม่มีใครขับได้เร็วสุดๆได้เหมือนแม็กซ์หรอก
อืม
นะครับเขาบอกว่าเขาขอเวลาหน่อย
อ่ะฮะ
ขอเวลาขอปรับตัวขอเรียนรู้ถ้าเขาสามารถปลดล็อก เรื่องเทคนิคการขับตรงนี้ได้อะ
อือฮึ
เขาน่าจะสามารถแบบมีความเร็วใกล้เคียงกับแม็กซ์อาจจะห่างไม่เยอะ
อืม
นั่นคือสิ่งที่ยูกิให้สัมภาษณ์นะครับแล้วก็ในหลังจากจบการแข่งขันสนามล่าสุด
ครับ
ทางฝั่ง Red Bull ก็เตรียมจับให้ยูกิซูโนดะเพิ่มชั่วโมงบินในการไปขับ simulator
อ่ะฮะ
RB19
ครับ
นะครับให้เขาปรับตัวให้เข้ากับ คือย้อนกลับไปรถมันอาจจะขับยากกว่านี้
อืม
คือเหมือนมันไม่ได้เร็วเท่านี้ก็กลับไปขับ ยุคที่มันยากสุดๆเพื่อที่จะดูว่าความเร็วและการปรับตัวจะเป็นยังไง
ครับผมขณะที่เลียมลอสันนะครับก็จบอันดับที่12เนี่ยก็พอมาขับรถ RB แล้วก็ ทำให้ ผลงานดีขึ้น
ใช่ ดีขึ้นแต่ก็
ดูขับได้ดีกว่าตอนขับทีมใหญ่
ดีกว่าเป็นธรรมชาติกว่า
อ่าฮะ
เรื่องแรงกดดันด้วยแล้วก็ด้วย character รถด้วยครับคือรถแข่ง Red Bull เป็นรถแข่งที่ไม่มี setting second car
อ่าฮะ
ก็คือ Max set ยังไง
ก็อีกคันหนึ่งก็เซตแบบนั้น
อีกคันหนึ่งก็เซตแบบนั้นเพียงแค่ fitting ของนักแข่งอ่ะมันแตกต่างกันเพราะว่าสรีระเฉยๆแต่ว่า setting มันเหมือนกัน
อืม ครับผม
นั่นคืองานยากที่คุณจะต้องปรับเข้าหานักแข่งที่แบบ ใช้ง่ายๆอ่ะ ถ้าเปรียบมาร์คเป็นเอเลี่ยน แม็กซ์ก็คือเอเลี่ยนในฝั่งฟอร์มูล่าวันเหมือนกัน
อือฮึ
นะครับ อย่างที่เราคุยกันนะครับก็สนามที่เป็น high speed แล้วก็chicane ความเร็วสูงเนี่ย แม็กซ์เวอร์สแตปเพนเขาก็จะสามารถใช้ทักษะความไวต่อการขับรถที่ควบคุมล้อหน้าเร็วๆได้เนี่ยนั่นคือสไตล์ของแม็กซ์เลยครับ
อือฮึ ครับผมมาดูตารางสะสมกันหน่อยดีกว่าครับ
ครับ
ก็ผู้นำเปลี่ยน นะครับผม
คะแนนสะสมตอนนี้ครับก็กลายเป็นออสการ์เปียสตรีแล้วครับที่ขยับขึ้นมาเป็นจ่าฝูง
เป็น
มีทั้งหมด
ครับผม
99 คะแนน นะครับอันดับ
นะ
2 ก็คือแลนโดนอริสตามอยู่
อืม
10 แต้ม หล่นลงไปแล้วนะสถานการณ์ตอนนี้
อืม
มันเริ่มสั่นคลอนสำหรับนอริสแล้วนะครับอันดับ
<chuckles>
3 เวอร์สแตปเพนตกลงไปนะครับ
ครับผม
เวอร์สแตปเพนมี
87 คะแนนนะครับ
87ตามนอริสอยู่แค่ 2 แต้มนะครับแล้วก็ตามผู้นำ12 แต้มคือตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ฟอร์มูล่าวันผมมองว่าสนุกมาก
ครับผม
สนุกมากแล้วก็มันไม่มีอะไรแบเบอร์ว่าสนามไหนจะใครเป็นผู้ชนะ
อันดับ 4 เป็นจอร์จรัสเซลนะครับ
ครับ
ถ้ามองกันแล้วจอร์จรัสเซลก็ห่างจาก Piastri 26 คะแนน อาจจะดูเยอะแต่ก็ ผมว่ารัสเซลก็ยังเกาะๆไปได้อยู่
เดี๋ยวรอดูเพราะว่า
อ่าฮะ
มันก็จะมีช่วงเวลาแห่งการอัปเกรดช่วงเวลาที่ทีมไหนมีขึ้นมีลงอยู่
นะครับผม
นะครับ
อันดับ 5 เป็นชาลเลอแคร์ครับผม อันดับ 6 เป็นอันโตเนลลี่นะครับผมอันดับ 7 เป็นลูอิสแฮมิลตันอันดับ
ครับ
8 เป็นอัลบอนครับ
โอ้โหปีนี้
20 คะแนน
ผ่าน 5 สนามอยู่ใน top 8 อ่ะ
อ่าฮะ
หล่อเลยนะอเล็กปีนี้
อันดับ 9 เป็นเซบาสเตียนโอคองครับและอันดับ
ครับ
10 เป็นแลนซ์สโตครับผม
ครับแล้วก็จากทีมเวิร์กในสนามล่าสุด
อือฮึ
ที่ ช่วยกันลากกันเนี่ยสำหรับวิลเลียมนะครับทำให้พวกเขาขยับขึ้นมาอยู่ใน
ครับผม
top 5 บนตารางคะแนนสะสมประเภทผู้ผลิตครับ
อืม
นี่นานๆครั้งนะครับจะได้เห็นวิลเลียมกลับมาแบบนี้
ใช่ ถือว่าปีนี้ออกสตาร์ทได้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเนี่ยครับผมแมคคาเรนนะครับทีมผู้ผลิตก็เป็น188คะแนนครับผม
โอ้ ไป188แล้วเหรอ
ใช่ครับ Mercedes ครับ111ครับผม
เลขสวยนะตองหนึ่งเลย
Red Bull 89นะครับก็89นี่ เป็น แม็กซะส่วนใหญ่
ยูกิเพิ่งได้มา2แต้มเองมั้ง
หมด นะ
<laughs> คนอื่นนะครับที่เหลือแม็กได้87
ครับผมก็เป็นเฟอร์รารี่ครับอันดับ4 78คะแนนแล้วก็วิลเลียมนะครับ25คะแนน
ครับ
อันดับ6ฮาร์ดครับ20แอสตันมาตินครับ10เลสซิ่งบูนะครับ8นะครับผมอัลพีน6แล้วก็คิกซาเบอร์6แม่ปีนี้ไม่มีไข่เลยฮะ
ครับ เริ่มต้นมาดีนะครับแล้วคืออะไรรู้ไหมพี่อย่างทีมฮาร์สเนี่ยการที่รับทุนใหม่มาจาก
ครับผม
Toyota
อือฮึ
ที่บอกว่ามาเข้ามาร่วมในแง่ของ Technical Partner
ครับผม
เอาง่ายๆก็คือมีเม็ดเงินก้าวเข้ามานั่นแหละมันก็ทำให้พวกเขามีงบประมาณในการทำทีมสูงขึ้นเห็นไหมช่วงแรกของฮาร์สดีขึ้นชัดเจน
ดีขึ้นเลย ใช่ครับผม
ที่ผิดฟอร์มไปในปีนี้ก็คือ Aston Martin
อ่าฮะ
ถ้าจะให้มองตามตรงนะผมว่าปีนี้เนี่ย ป๋าลอเรน
ครับ
คงจะมองไปถึงการลงทุนสำหรับฤดูกาลหน้าแล้วแหละ
อืม
ถ้าดูจากฟอร์มตอนนี้นะอลอนโซเองก็โหลุ่มๆดอนๆอ่ะ คุณหนูแลนซ์เองก็คะแนนก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะครับ
ไม่ดีใช่ปีนี้ต้องยอมรับว่า Aston Martin นี่ drop ลงมาเยอะพอสมควร
แล้วเขาไปสัมภาษณ์นะครับสื่อไปสัมภาษณ์เอเดียนนิวอี้บอกว่าคิดว่ารถแข่งแอสตันมาตินในตอนนี้เป็นยังไงก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่
<laughs>
<laughs> ก็ คุณป๋านะครับป๋าเอเดียนแกอาจจะยังไม่ได้ปล่อยของ
ครับผม
ผมมองอย่างนั้นเลยนะครับน่าจะเหมือนแบบ
อ่าฮะ
รถมันหยุดอยู่กับที่อ่ะ
อืม
พออย่าง Racing Bull เนี่ยช่วงแรกรถดีช่วงแรกผลงานดีนะครับแต่พอสลับ line up เนี่ยมันก็เลยทำให้ Racing Bull ฟอร์ม drop ลงมา
อืม
เพราะว่า base ในการ setting การเก็บข้อมูลเนี่ยมันวิ่งควบคู่ไปกันกับไอแซคฮัตจากับยูกิ
ครับผม
นะครับพอยูกิขึ้นไปปุ๊บ Racing Bull เองก็เจอภาวะชะลอตัวเหมือนกัน
อ่าฮะ
ก็เดี๋ยวต้องรอแหละว่าจะเป็นยังไงนะครับ
ก็ต้องรอลุ้นกันนะว่าวิลเลียมของอัลบอนจะเกาะได้อยู่อันดับ5แบบนี้ตลอดหรือเปล่า
ใช่แล้วมีคำถามหนึ่งที่ถามนะบอกว่า
นะฮะ
มองว่ามือหนึ่งของ แมคลาเรนสรุปตอนนี้คือใครกันแน่
อืม
คือ แซคบราวน์เขาก็ออกมาพูดแล้วว่า Papaya Rule
ครับผม
กฎของพลพรรคมะละกอไม่ได้มีบอกว่าใครจะเป็นที่หนึ่งที่สอง ปล่อยให้นักแข่งสู้กัน นะครับก็จนท้ายที่สุดก็ จนกว่าจะรู้ว่าสถานการณ์ของอีกคนหนึ่งอ่ะมันสู้ไม่ได้แล้ว
อือฮึ
ถึงจะต้องให้ความช่วยเหลือทีม
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ดูเป็นสนามสนามไป
อืม
ตอนนี้มีคนไปแซวนะแซว ที่ ตัวของ แลนโดนอริสไปเล่นอะไรนะ ที่เล่นกีฬาเขาเรียกกีฬาอะไรนะครับ
อ่าจะเหมือนจะเหมือนเทนนิสใช่ใช่
คล้ายๆเทนนิสแต่ว่าไม้สั้นอ่ะ
ไม้สั้นกว่าครับและสนามมันสั้นกว่าเรียกไม่ถูกเหมือนกันที่เมืองทองมีไอ้ที่เมืองทองก็มีแล้วก็ที่บรรทัดทองมี
ครับ
ใช่ครับผม
ก็ ผมเลยแหละแซวเองผมบอกว่าเอ๊ะฟอร์มเขาเหมือนการนาโชเหมือนกันนะเพราะว่าใส่เสื้อแมนยู แลนโดเป็นแฟนแมนยูเหรอก็คือ
<laughs>
แลนโดอาจจะมองว่าเป็นนักแข่งที่มีความเร็วมีทักษะแต่แค่เพียงว่าการตัดสินใจทีเด็ดทีขาดอ่ะมันไม่เด็ดขาดสำหรับแลนโดนอริส
ครับ
ถ้าเทียบความเด็ดขาดผมมองว่าออสการ์ก็ยังเหนือกว่าเล็กน้อย แต่ว่าปีนี้ก็รอดูครับแต่ในภาพรวมปีที่แล้วเนี่ย แลนโดดีกว่า
อืม นะ ก็สุดสัปดาห์นี้นะครับ F1 ไม่มีนะครับผม
ครับ นั่นก็เป็นประเด็นฟอร์มูล่าวันที่ล่าสุดเองนะครับก็จบลงไปแบบนี้นะครับ
อ่า
Ferrari ยัง
เอาแน่เอานอนไม่ได้
คือถามในมุมของชาวอ่ะชาวมีเริ่ม stable แล้ว
อือหือ
แต่ตัวของลุยส์แฮมิลตันก็ยังมองว่าเขายังไม่อุ่นใจยังไม่ comfortable กับตัวรถ
อ่าฮะ
แต่ว่า ในระหว่างสุดสัปดาห์นะครับมันก็มีแบบมุมของชาวเลอแคลร์ที่ออกมาพูดเหมือนกันว่าคือแบบ ถอนใจอะว่าโอ้โหทำไม ล้อมันสไลด์ทั้ง4ล้อแบบนี้อะไรเงี้ยคืออาการของรถมันออกเยอะนะครับส่วน
อืม
อีกคนหนึ่งที่พูดออกมาแล้วก็กลายเป็นมีมก็คือ ตัวของ จอร์จ รัสเซลบอกว่า my tire are toast
<chuckles>
ก็แบบว่าโอ้ยางผมเนี่ยกลายเป็นขนมปังไปแล้วนะครับกลายเป็นขนมปัง
อ่าฮะ
toast นะ ต้องราดไอ้นี่ไปนะพี่หน่ง ต้องราด
นม
ไม่ใช่นม toast มันต้องกินกับ
น้ำตาลน้ำผึ้งอ๋อเออใช่
น้ำผึ้งน้ำผึ้งไอติมก็กลายเป็น honey toast ไง
อ่า
<laughs> คิดตั้งนานโอ้โหเพิ่งกินเมื่อ2วันก่อนเอง
โอ้โห
<laughs> นะครับ
อ่าฮะ
ส่วนทิศทางต่างๆนะครับทิศทางต่างๆของ Formula 1ในตอนนี้เนี่ยก็ ยังมองว่า McLaren น่าจะ stable ไปจนกว่าจะถึงครึ่งฤดูกาล
อือฮึ
นะครับแล้วก็รอดูการอัปเกรดในรถแข่งของ Red Bull จริงๆ Red Bull มีการอัปเกรดไปก่อนหน้านี้ในเรื่องของฟลอร์รถนะครับ มันก็เลยทำให้ดูดีขึ้นมาในสนาม High Speed
อืม
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย ผมยังแอบคิดอยู่เลยว่า Mercedes ทำไมถึงไม่ค่อยมีสัญญาณที่แบบเปรี้ยงป้างขึ้นมาเท่าไหร่
อืมเก็บไว้หรือเปล่า
เก็บไว้หรือไม่มีอะไรแล้ว
<laughs>
<laughs> หรือว่าเก็บไว้ปีหน้าเลยเพราะเอาจริงๆอ่ะสมมุติถ้ารู้ว่ามันสู้ไม่ได้แล้วอ่ะก็เอาให้มันจบไปตามปีงบประมาณไป
อืม
แล้วปีหน้ามันก็เป็นกฎใหม่ของฟอร์มูล่าวันแล้วไงเข้าสู่ยุค New Era ในปี 2026 อ่ะ
อ่าฮะ
ใครตีความได้ดีกว่ากันคนนั้นก็อาจจะปังขึ้นมาก็ได้
ครับ นะก็สุดสัปดาห์นี้อย่างที่บอกไปครับพักครับ F1 ก็เดี๋ยวไปโอ้พักไป2สัปดาห์เลย
พัก2สัปดาห์
อือฮึ
นะครับก็จริงๆพักเว้นสัปดาห์เดียวนั่นแหละ
อ่าฮะ
แล้วกลับมาแข่งช่วงต้นเดือนพฤษภาคม แล้วก็ไปที่ไมอามี่แข่งกลางวันใช่ไหม
กลางวันบ้านเราไง
กลางวันบ้านเรา <laughs> นะครับน่าจะเป็นเรสที่น่าสนใจเหมือนกันที่ไมอามี่
ครับ
New Honda Giorno Plus สไตล์โดดเด่นยิ่งกว่า
อัพลุคแฟชั่นให้ล้ำสมัย
เป็นตัวเองได้มากกว่าใคร
ทุกสไตล์ไปได้ไกลกว่า The New High New Honda Giorno Plus
สามารถติดตาม TSP Thai Sport Plus ทาง Facebook YouTube TikTok และ Line Official TSP Thai Sport Plus ติดต่อโฆษณาได้ทาง